อ๋อนี่ไงตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ มาปิกนิกอะครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
พอดี จะมาปิกนิกอะครับผม
โอ้จะกางเต็นท์เหรอ
ไม่ได้กางคือมาปิกนิกกินข้าวแล้วประมาณสัก2 ทุ่มก็ลงไปอะครับ
อ๋อได้ครับได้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 
จะเอาเนื้อย่างหมูกระทะมานั่งกินข้าวกัน
ได้ครับจะเอาไหนเหรอบริเวณ
ตรงลานกางเต็นท์
ลานกางเต็นท์เนาะ
แต่ว่าผมจะกาง flysheet เฉยๆไม่มีเต็นท์
ครับครับ
แล้วก็ปูเสื่อนั่งทานข้าว
ก็จะมีแค่ค่าเข้าแค่นั้นแหละครับคนละ20 บาทครับ
โอเคจ่ายตรงนี้เลยไหมฮะ
เลยได้เลยครับ
โอเค20 บาทเป็น40 ครับ
มี แบงค์ย่อยไหมครับ
อืม
แป๊บนึงครับ
<laughs> ได้น่าจะมี มา เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ ส่วนข้างในจะเป็นภูผาภูนางเมินเนาะ ภูผานางเมิน โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับผม
เคยมาไหมครับ
ยังไม่เคยไปเลยครับ
เดี๋ยวตามเจ้าหน้าที่ไปเลยฮะ
ขอบคุณมากครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำป่ะ นี่ดีมากเลยนะเนี่ย แต่เราจะไปที่ลานกางเต็นท์ตรงนู้นนะฮะ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ก็ ครั้งนี้ครั้งแรก เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาดูแล้วกันว่า จะประมาณไหนนะ วันนี้เราเอาหมูกระทะมาด้วย แล้วก็อุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่เราจะไปขอนแก่น เราสั่งมาเยอะเลย แต่ว่า เราก็ยังไม่เคยใช้ เป็นมือใหม่เลย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีอะไรบ้างเนาะ ไปที่ลานกางเต็นท์กันเลย ว้าว ถ้าใครไม่เคยมานี่ <laughs> ก็หลายแยกเลยนะฮะ เข้ามาในป่าประมาณนี้เลย แต่ทางดีครับผม พี่ๆเขานำทางให้ด้วย ดูพี่ๆเขาหน้านะครับ โห บรรยากาศคือแบบสุดๆอะ ว้าว มีมาหลายแยกนะฮะ คนอื่นอาจจะมากางเต็นท์นะครับ ตั้งแคมป์กันเนาะ ส่วนของพวกเรานี่ก็วันนี้ถือโอกาสมาเป็นแบบ ปิกนิกแล้วกัน ประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเราก็ลงไปแล้วนะฮะ ก็คงไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ส่วนที่เราจะเห็นก็คือลานกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวประมาณนึงนะ มีเต็นท์ของอุทยานด้วย ว้าว ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะจอดรถนะครับ แล้วก็ เอาของลง กันตรงนี้แล้วกัน ช่อง THEBIGBOOMSTORY นะครับ ด้านหลังของเราก็เป็นจุดกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาปิกนิกนะฮะ ไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ประมาณสัก 2-3 ทุ่มแล้วก็กลับลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้าง ตามไปดูเลย บรรยากาศที่ลานกางเต็นท์นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราหาสถานที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ เอ้ย กางไฟชีตดีกว่า เราไม่ได้กางเต็นท์นะฮะ วันนี้เราไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วย แต่ว่าเรามากางไฟชีต แล้วก็ทำหมูกระทะกันกิน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะ เป็นจุดกางเต็นท์ที่สวยนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ด้วย เห็นว่าข้างหลังจะเป็นภูผาภูนางเมิน ภูผานางเมินนะครับ เดี๋ยวพาเอามาชม ก็จะประมาณนี้เลย เห็นว่าจุดนั้นเป็นจุดชมวิวนะครับ ของผานางเมินนะ ส่วนด้านหลัง ประมาณนี้ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆแล้วกัน แต่ว่าเรายังไม่มีเรายังไม่กางไฟชีตเลย <laughs> ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวไปกางไฟชีตก่อนดีกว่า ก่อนที่ จะไม่มีแสงนะฮะ ไป ครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรา มาดูอุปกรณ์วันนี้กันก่อนนะฮะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้อยู่ในกล่องมีหมูกระทะ มีเฮ้ย ผมมีหมวก เดี๋ยวใส่หมวกดีกว่า โอเค นี่ อุปกรณ์เราจะ เตรียมมาเยอะอยู่แต่มันอยู่ในกล่องนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกนะครับ ก็ อันนี้คือกางไฟชีตเฉยๆนะครับ เดี๋ยวประมาณ3 ทุ่มแล้วก็เก็บออกเลย เดี๋ยวที่นั่งเราเดี๋ยวเอาเข้ามาข้างในนะฮะ เดี๋ยวด้านหลังดูด้านหลัง พี่ๆเข้ามาแบบครอบครัวนะครับ ก็โหสุดยอดมากเลย เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆฮะ ตอนนี้เราได้เตาแก๊สปิกนิกมาแล้ว ยี่ห้อนี้คือแบบ ป้องกันการระเบิด2ชั้นด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแก๊สกระป๋อง แก๊สปิกนิกก็ป้องกันการระเบิดด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปิดให้ดู พอดีผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ของดีนะฮะ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดูก่อนว่ามันใส่ยังไงเนาะ จุกมันก็จะประมาณนี้ เป็นจุกฝาสีแดงนะครับ เมื่อเราได้มาปุ๊บนะฮะ เราแกะออก แล้วสังเกตตรงนี้มันจะมีแง่งอยู่ใช่ไหม เราดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็วางลงไป วางให้ตรงกับแง่งของเขานะครับ วางประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้มันจะมีที่กดลงไปอยู่เพื่อจะเป็นที่ล็อกนะครับ กดลงไปเลยครั้งเดียวนะครับ กระป๋องก็จะอยู่นะครับ ก็จะล็อกของมันเรียบร้อยละ ปิดตัวนี้ลงนะครับ เมื่อปิดลงแล้วมันจะมีที่เขาเรียกว่าอะไร ที่บิดของแก๊สนะฮะ บิดไปให้สุดนะ บางคนบิดไปนิดเดียวมันจะไม่ขึ้น บิดไปให้สุดแล้วก็ บิดอีกรอบนึง ไม่ดังก๊อกนะครับ ก็เป็นการปิดของเขาแล้วนะครับ นี่ ก็จะขึ้นมาแล้วง่ายๆ นะครับ ไฟแรงด้วยเนาะ นะเดี๋ยวผมผ่อนก่อน เดี๋ยวผมไปแกะหมูก่อนนะฮะ หมูของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะหมูก่อน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ โอเค แกะหมูแกะหมูป้า หมูของเราก็ เป็นหมูกระทะทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็นร้านที่ผมแบบชอบกินมาก อยู่หลังมอ นี่ ชึบชึบ นี่ใส่ขยะได้เหมือนเดิม น้ำจิ้ม นี่ ว้าว วันนี้เรามา2คนนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ